เขาบ้าง แล้วตายไป จะไปแก้ตัวว่าเพราะต้องเลี้ยงลูก จึงขโมยเพราะไม่มีเงินเพราะจนจึงขโมย ยมบาลเขาก็ ไม่มีกฎหมายที่จะยกเว้น คนที่อ้างเหตุผล นั้นเราต้องช่วยให้ท่านได้พ้นจากทุกข์ประสบสุขไพบูลย์ได้ ก็ต้องหาทางทำบุญทำทานการกุศล พวกคนเรามีชีวิตมีเวลา ที่เสียไปวันละ24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่สิ่งที่ได้กลับคืนมานั้นไม่เท่ากัน บางคนได้ผลเพิ่มขึ้น บางคนได้บาปเพิ่มขึ้น คนที่ไม่มาบวชวัดต้นสนเนี่ย วันคืนล่วงไปล่วงไปบาปเพิ่มขึ้น แต่คนที่มาบวชที่วัดต้นสนแล้ว บุญเพิ่มขึ้น เพราะนั้น ก็มาบวชวัดต้นสนแล้ว เดินทางถูกต้องไม่ผิดพลาดอะไร แล้วก็ทำดีผีชื่นใจนะ ลูกหลานทำไม่ดีแล้วผีร้องไห้ อันนี้ที่เป็นสิ่งที่เรา คิดเองก็ไม่ได้นะอันนี้ต้องศึกษาตามพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวร ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะในความเป็นจริงในอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เราไม่อาจจะรู้ได้ว่าสังขารร่างกายนี้มันจะแตกดับเมื่อไร ชีวิตบนโลกใบนี้ไม่ยาวนานแต่ชีวิตหลังจากความตายยาวนานยิ่งนัก เราเหลือเวลาอยู่น้อยเต็มที ถ้าอายุ50 ปีแล้วมันก็อยู่อีกไม่ถึง50 ปีมันอยู่ประมาณ20 ปี30 ปี อายุอีก50 ปีก็ ตะบันน้ำกินแล้วไม่ไหวแล้ว100 ปีนี่ถึงมีชีวิตอยู่ก็ ไม่น่าอยู่เท่าไหร่เพราะโลกนี้ไม่สดใส โลกนี้มีแต่ความเศร้า ตอมตม มีแต่ตอมตมวัยของคนเรามันมี ต้วมเตี้ยม พอต้วมเตี้ยมออกจากท้องแม่ใหม่ๆแล้วก็เดินได้ก็เตาะแตะ เตาะแตะพอเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ เต่งตึง พอเต่งตึงดีๆแล้วก็ประมาณสัก50 ปี40 ปีกว่า50 ปีแล้วก็ คราวนี้ อยากเต่งตึงก็ยานโตงเตง ไม่รู้มันจะยานไปถึงไหน แล้วต่อไปก็ตอมตมไม่ค่อยมีใครสนใจ ไอ้ที่มันยันยาน แล้วในที่สุดก็ต้องตาย ต้วมเตี้ยมเตาะแตะ เต่งตึง โตงเตงตรอมตุ่มและก็ต้องตาย นี่เป็นชีวิตของเราทุกท่านทุกคนต้องเป็นไป ในทำนองนี้ วันเวลาผ่านไปผ่านไปเราต้องให้ผ่านไปด้วยการสร้างบุญสร้างบารมี เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลา ที่เหลืออยู่น้อยนิดนี้สั่งสมความดีให้เต็มที่เพื่อความบริสุทธิ์ทางกายวาจาและใจ มีวาระพระบาลีที่ปรากฏใน อรรถกถา โลนกสูตรว่าภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมแม้ประมาณน้อยที่บุคคลบางคนทำแล้วบาปกรรมนั้นย่อมนำไปสู่นรก บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้นบางคนทำแล้ว กรรมนั้นก็เป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมที่ให้ผลในภพปัจจุบัน เมื่อมนุษย์ทำบาปทำกรรมใดๆกรรมนั้นก็ย่อมจะส่งผลอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าจะส่งผลเร็วหรือช้าเท่านั้น และที่ไปทำอกุศลกรรมต่างๆเพราะกิเลสเป็นตัวบังคับใจ ให้เราทำกรรมทั้งทางกายวาจาและก็ใจ เมื่อทำไปแล้วก็เกิดวิบากตามมาซึ่งการส่งผล ของกรรมนั้นมีหลักอยู่ก็สามชนิด ตามหลัก ได้แก่ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม คือกรรมที่ให้ผลในปัจจุบัน อย่างเราทำบุญทำกุศลแล้วมันรวยในปัจจุบัน เหตุที่รวยในปัจจุบันนี้ก็เพราะว่า เราทำบุญไว้ในชาติแต่ปางก่อนไว้มาก มันมาผสมผสานกับปัจจุบัน มันก็รวยเห็นผลทันตาแต่คนที่ทำบุญทำกุศลแล้วยังไม่รวยแถมยังป่วย ยังกระทั่งท้อใจไม่อยากทำแล้วบุญแบน ทำบุญแล้วมันแบนนะไม่ค่อยจะกระปรี้กระเปร่า ไม่ค่อยจะกระฉับกระเฉง มีแต่ โฉงฉางเฉื่อยชา แล้วก็เฉียด ศาลาวัดเข้าไปทุกที อย่างนี้ก็ทำให้ท้อใจเป็นเพราะว่าบุญที่เราทำไว้ในอดีตมันน้อย เพราะฉะนั้นทำบุญในปัจจุบันนี้ให้ผลไม่ทัน มันก็มีหลายชั้นนะ ที่เราทำบุญ บางคนเขารวยในปัจจุบัน บางคนก็ต้องไปชาติหน้าภพหน้าแต่บางคนยิ่งทำบุญแล้วยิ่งจนมันก็มี แม้อนาถบิณฑิกเศรษฐีในช่วงบางช่วงของชีวิตท่านก็จนเหมือนกัน เพราะนั้นมันเกี่ยวกับอปราประเวทนียกรรมที่มันให้ผลในภพต่อๆไป อีกหลายชาติ จึงจะให้ผลก็มีและต้องรับกรรมนั้นไปอีกหลายชาติก็มี เรื่องของกรรมแต่ละประเภทมีความละเอียดสลับซับซ้อนเพราะเกี่ยวพันด้วยเจตนาของการทำเจตนาแรงกล้าเพียงใดต่อเมื่อพวกเรามีใจที่ละเอียดกว่านี้ได้เข้าถึง ธรรมะเข้าถึงสมาธิเข้าถึงปัญญาดวงปัญญามันก็จะเกิดขึ้น ก็ ตัวอย่าง